เปิดฉากไปแล้วนะคุณผู้ชมและคูหาแรกของสหรัฐอเมริกาก็คืออยู่ในเมืองดิกสวิลล์นอตช์ครับเป็นเมืองเล็กๆในรัฐนิวแฮมเชียร์ของสหรัฐนี่แหละ ซึ่งก็เนี่ย มีแค่ 6 คนนะ
ครับ
6 คนมาทำหน้าที่ลงคะแนนครับ
อืม
แต่ก็เป็นธรรมเนียมของทุกปีครับ
ค่ะ
ที่สืบทอดมาตั้งแต่ 2503 เลยนะเมื่อเข้าสู่ 5 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นนี่คือคูหาแรกของประเทศก็จะมีนักข่าวมากันเต็มฮะและนักข่าวก็มักจะมาเยอะกว่าคนที่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนครับ แล้วก็ปิดคูหาเรียบร้อยนับคะแนนเรียบร้อยแล้วครับผลปรากฏว่าเป็น รองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสและ โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีได้คะแนนเท่ากันที่3คะแนนครับ
โอ้
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งก็เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่จะต้องช่วงชิงคณะผู้เลือกตั้งหรือว่า Electoral College ให้ได้ครบ270ก่อนนะ แล้วก็จะได้รู้